ปิดเทอมเนี่ย กูต้องไปเรียนซัมเมอร์นะเว้ย เข้าคอร์สภาษาอังกฤษใหม่
เข้าคอร์ส
เออ รู้จักเข้าคอร์สเปล่า
คล้ายๆ กับเขาคอกไหม
ไม่ใช่ อันนั้นมันเขาค้อ อ๋อ อันนี้เข้าคอร์ส
เป็นตาเว้าภาษาอังกฤษเก่งเนาะ
โอ้ย มันก็ธรรมดาเลยเพื่อน อุบิเหตุคนมันออก อะไรวะ
อันเช้านี่แม่งย่างไปเห็นจักจั่น
ทำไมวะ
มันเกาะอยู่ต้นจิกกับต้นฮัง
เออ
ฮ้องอยู่ยองยอง มึงลองบอกภาษาอังกฤษให้ฟังดิ
โหย สัตว์ ไม่ยากเลยนะเว้ย
เอ๊ะ
ดูจักจั่น
เดี๋ยว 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 ยังจักจั่น
จักจั่นนี่นะเว้ยเนาะ ทีคิกทีฮัง
ทีคิกทีฮัง
ก็ต้นจิกต้นฮังนี่เลยเนาะ เออ And they sing a song ยองยอง
แล้วมันยังหลังยองยอง
จักจั่นมันก็ฮ้องยองยองเลย
โอ้ย
เนี่ย มึงบอกดู ยองยอง ไหนมึงลองพูดตามกูดิ ดิจักจั่น
จักจั่น
เนี่ย ลิ้นยาวๆ ลิ้นยาวๆ ดิจักจั่น
จักจั่น
เออ ทีคิกทีฮัง
ทีคิกทีฮัง
เนี่ย And they sing a song
And they sing a song
ยองยอง
ยองยอง
นั่นแหละเพื่อนนะ สุดยอด
ป้าเป็นไปทัวร์นะมึง